สวัสดีค่ะโบนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เป็น ถ่ายแบบนะคะ รับงานฟรีแลนซ์อยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจหน้าตัวเองนะคะ วันนี้ก็เลยเข้ามาให้ท่านอาจารย์เอมดูแลให้ค่ะ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม อย่างนี้สวยไหมคะ เดี๋ยวจะดึงตรงนี้มานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเราจะวาดลายคางก่อนนะคะ ของคุณลูกค้าอาจารย์มองว่าไม่เพิ่มแนวหน้านะคะ แต่ว่าเพิ่มแนวยาวลงมานะคะ ก็จะได้ประมาณความแหลมก็จะมากขึ้น แต่จะไม่ได้แหลมมาก แต่จะสามารถแหลมรับกับจมูกได้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เติมคางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ด้านข้าง เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า
คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ
เห็นได้ชัดเจนไหมคะว่ายกยาวขึ้นเห็นไหมคะ หลังทำไฮยาคางนะคะ สิ่งสำคัญเลยห้ามเท้าคางค่ะ ห้ามปั้น ห้ามนวด ห้ามประคบร้อนบริเวณคางนะคะ ให้คางอยู่เต็มที่ของโมเลกุล Filler นะคะ ประมาณ 2-3 วันค่ะ
ติดตามชมคลิปดีๆ แบบนี้กับสยามคลินิกได้ใหม่ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สยามคลินิกภูเก็ตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ